Hi everyone เฮ้ย ได้ยินปะ ก็นี่แหละ คือแต่ก่อนที่มันมาแรกๆแรกๆหายากมากเลย Just Drink มันเป็นแบรนด์ของไต้หวัน เป็นชานมขวดละเท่าไหร่ โอ้ ดูปริมาณนะ พลังงาน 200 น้ำตาล 26 กรัม คือจริงๆ กินต่อวันไม่เกินกี่กรัมนะ น้ำอันนี้เนี่ย โอ้โห น้ำตาลเยอะมาก ไขมัน 7 โซเดียม 95 โอเค โซเดียมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ่ะ เปิดยังไงทีเนี้ยอ่ะ จริงดิ เปิดยากขนาดนั้นเลยเหรอ หมุนมันฝานี่แหละ ว้าว เขาแบบ collab กับ เถ้าแก่น้อย จริงๆมันเป็นแบรนด์ของไต้หวัน นมมาก รสชานม มันเป็นชานมนะ นี่เพิ่งจะเคยกินนะ มันออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ เพิ่งจะได้มากินปีนี้อ่ะ คิดดูดิ จริงๆมันมีวันหมดอายุด้วยแฮะ หวานนะ ค่อนข้างหวาน ค่อนข้างหวานเลยแหละ หอม ชานม มันคือก็อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ ก็ถือว่าอร่อยอ่ะ กินหมดนี่คงไม่ไหว แต่โภชนาการนี้คือ หา อ๋อ มันเป็นสีขาว เขาบอกต้องเก็บไว้อุณหภูมิ 2-6 องศาตลอดเวลา คนที่แพ้ผงนม เนี่ยเขาใส่น้ำตาลตั้ง 5% แล้วก็ผง เต็มมันเนยคือเต็มเลยคือมีมันมีเนยกับมีหอมมัน แล้วก็มีนมผงมันเนยคือความเต็มของมันเนี่ย มันนัวจริง มันเนย ผงชาดำอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแบบน้ำตาลอย่างเงี้ย ก็กินได้นะ แต่พี่เป็นคนที่ค่อนข้างสติ๊กการกินอะไรที่มันมีน้ำตาลเยอะ เพราะไม่รู้เหมือนกันนะ พี่เป็นคนไม่ค่อยกินหวาน ไม่ติดหวาน แต่ของหวานกินมันก็กินนะ แต่ให้กินบ่อยๆก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ หวานนี่คือตัวพลังงานแหล่งหนึ่งเดียวที่มันเก็บสะสมในร่างกายตัวเองโหร้อนว่ะเหงื่อแตก คือขนาดกินอันนี้เย็นๆเหงื่อแตกเลยอะ กินสักครึ่งนึงวันนี้พรุ่งนี้กินอีกครึ่งนึงก็ถือว่าโอเคนะแต่ให้กินหมดขวดเนี่ยจริงๆมันก็อร่อยจนกินหมดขวดเลยแหละแต่พี่คิดว่ามันก็ สมราคาแหละ อร่อยไหมก็อร่อยถ้ามีไข่มุกด้วยนี่ยิ่งดีเลยอันนี้จริงๆถ้ามีไข่มุกด้วยยิ่งดี ยิ่งดีเลยแหละยิ่งมีไข่มุกข้างใน ให้เขาดูดหนุบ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 โอ้ยิ่งฟินเลยหรือว่าเป็นแบบเป็นชานมใส่ไข่มุก แล้วก็ อาจจะซื้อน้ำแข็งแล้วไปเทกินอยู่บ้านอะไรให้มีความหวานจริงๆหวานขนาดเนี้ยเทใส่น้ำแข็งก็ได้นะเพื่อละลายให้มันจืดลงหน่อยอะไรเงี้ยแต่นี่คือเต็มเลยคือความหวานมาเต็มมาเต็มจริงๆมาเต็มมากนี่คือเพิ่งเคยกินเห็นว่าโอ้โหมาแรกๆแบบในกรุงเทพมีขาย แถวต่างจังหวัดหายากมากมาทีไรก็หมดมาทีแล้วเหมือนเขาลงสต็อกน้อยอะอะไรที่แบบเซเว่นเปิดใหม่อะมันควรที่จะลงของให้มันเยอะๆอะไม่รู้ทำไมนะคือเปิดใหม่ก็ควรจะลงตลาดให้อย่างน้อย อะทิ้งไว้เลยแบบโกดังแบบเพราะว่าเดี๋ยวนี้อะสื่ออะมันเป็นอะไรที่แบบเร็วมากสมมติมีคนรีวิวสักหนึ่งคนโหคนดังรีวิวใช่ไหมคนก็จะไปตามหามากินอยากมาลองอยากมาเป็นอยากลองอยากกินอะไรเงี้ยถามว่ารสชาตินี้ก็คืออร่อยไหมก็อร่อยนะ แต่ถามว่าถ้าอยากกินแบบสดดีกว่าก็กินของเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้คือมันจะเป็นการชงใหม่แล้วก็ใส่น้ำแข็งมันจะมีอันนั้นก็หวานเต็มนะแต่ว่าเราสามารถบอกเขาได้เอาหวานน้อยหรือไม่หวานเลยหรือว่าตัวผงนั้นมันหวานอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่อะไรเงี้ยมันก็จะลดน้ำตาลลงไปอีกได้ตัวนี้คือมันไม่สามารถลดได้นอกจากจะใส่น้ำแข็งกินสักครึ่งนึง แล้วก็ไข่มุกก็ถ้ามีไข่มุกอยู่ในเนี้ยมันน่าจะดีมากจริงๆเนี่ยไข่มุกมันน่าจะทำยากยากมากๆเลยนะ พี่เคยซื้อไอชานมไข่มุกอ่ะ ของไอ้รูปกวางนะอันนั้นน่าจะมาจากเมืองจีนเหมือนกันมาจากจีนเขาไม่ใส่ไข่มุกมานะเขาจะใส่พวกถั่วแดง ถั่วแดง แล้วก็ อาจจะมีเม็ดไข่มุกอยู่แต่มันจะเป็นแข็งๆอ่ะกินแล้วมันเคี้ยวเอาแบบ มันไม่หนึบๆคือมันแข็งอาจจะต้องแช่น้ำหรือว่าต้มให้มันแบบ ให้มันดูดน้ำก่อนหรือเปล่ามันต้องมีวิธีการต้มเข้าใจความหมายไหมเหมือนเขาให้มาเป็นแบบ เหมือนกับไข่มุกแห้งๆอ่ะที่เวลาเราจะมาต้มมันต้องต้มให้แบบ ซึมให้มันเปื่อยให้มันนิ่มก่อนอะไรเงี้ยถึงจะมากินกับไข่มุกได้อะไรเงี้ยส่วนมากของที่จีนเขาจะเป็นใช้เป็นถั่วแดงแต่ถั่วแดงก็ไม่ได้แบบชอบมากนะคนที่ชอบกินไข่มุกเนี่ยเขาจะชอบเคี้ยวไข่มุกพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเคี้ยวไข่มุกพี่เคยรีวิวตัวหนึ่งไปเป็นชานมไข่มุกที่มันเป็นขวดแก้วอยู่ในเซเว่นนะอันนั้นน่ะเป็นบุเล็กๆถามว่าเคี้ยวสนุกไหมมันเคี้ยวไม่สนุกเลยอ่ะอันนี้บอกตรงนะอันนี้ในการที่แบบคนที่บริโภคไข่มุกอะนะ ไม่มันเคี้ยวไม่สนุกเลยมันเม็ดเล็กมันเหมือนเม็ดบุมากกว่าเหมือนเม็ด สาคูหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเล็กๆอ่ะแล้วมันเคี้ยวไม่ค่อยสนุก ถ้ามันเป็นเม็ดสีดำหรือ อาจจะเป็น อะไรนะ เป็นเม็ดบุเหมือนกับที่เขาขายตามตลาดเงี้ยมันมีความกรุบกรุบกรอบกรอบอ่ะคนชอบไข่มุกสไตล์นั้นก็มีใช่ไหมล่ะแต่ไอ้เนี่ยมันเป็นมุกนิ่มๆมันเหมือนสาคูไงไม่รู้นิ่มๆแล้วมันเล็กๆแล้วมันเยอะมากอ่ะแล้วมันเยอะแบบจนแบบกินไข่มุกอันนั้นอ่ะอิ่มเลยอ่ะคืออิ่มมากอิ่มไม่ต้องกินข้าวอีกเลยอ่ะคืออิ่มแน่นอนอ่ะจนแบบโอ้โหพี่เกือบจะเอียนอ่ะมันเอียนมากเลยไอ้ขวดแก้วอ่ะที่พี่ซื้ออยู่ในเซเว่นน่าจะเป็นของเซเว่นนั่นแหละเป็นแบรนด์ของเซเว่นเอง เอียนนะไม่ใช่ไม่เอียนเอียนเอียนแต่อันนี้ก็ถือว่าอร่อยกินใส่น้ำแข็งน่าจะ work ที่สุดละพี่ว่าให้มีความเย็นกินสักครึ่งนึงวันละครึ่งก็โอเคไม่เกินการแบบมีน้ำตาลกับไขมันจะเยอะเกินไปอะไรเงี้ย โอเค ถามว่า ใครเคยลองแล้วชอบหรือไม่ชอบลองคอมเมนต์นะพี่อยากรู้เหมือนกันว่ามีคนชอบหรือมีคนไม่ชอบแต่พี่ว่าน้ำตาลนี่ก็มาเต็มนะ26 26เนี่ยวันหนึ่งนะเขาในการบริโภคน้ำตาลเขาน่าจะไม่เกินเท่าไหร่อะ6ช้อนเหรอ หรือ12กรัมหรือประมาณเนี้ยพี่ก็จำไม่ได้นะถ้าผิดก็ยังไง ลองคอมเมนต์ดูว่าวันหนึ่งอะเราควรกินน้ำตาลเท่าไหร่เพราะน้ำตาลมันอยู่ในอาหารของเราอยู่แล้วเครื่องดื่มเป็นตัวดีเลยที่ทำให้อ้วนเพราะว่ามีน้ำตาลเยอะ <laughs> นั่นแหละคือพี่เป็นคนไม่ค่อยบริโภคน้ำตาลเท่าไหร่เวลาพี่จะสั่งชานมไข่มุกอะบางที พี่จะบอกว่าถ้าอยู่ในห้างเงี้ยเอาหวาน50อย่างน้อยลดครึ่งนึงก็ยังดีแต่จริงๆลด50ก็ยังมีความหวานอยู่บางร้านไข่มุกมันหวานอยู่แล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นทำชานมไม่หวานแล้วกันเพราะว่าไข่มุกมันหวานอยู่แล้วโอเคก็ไม่หวานเลยไอชงแบบไม่หวานเลยแล้วก็ไข่มุกมันมีความหวานของมันอยู่แล้วมันก็ได้จากความหวานของไข่มุกอยู่แล้วแถมมีแป้งด้วย <laughs> อะไรเงี้ยก็โอเคเขาจะบางร้านเขาจะบอกอย่างนั้นนะเพราะไข่มุกบางร้านอาจจะหวานมากเพราะมันมีความหวานมันก็เลยอร่อยไง นี่แหละถ้าใครคิดยังไงก็คอมเมนต์นะโอเคโอเคโอเคโอ้โหหน้าพี่เยอะมากคือแบบนี่แหละถ้าทำวิดีโอตอนกลางวันหน้าพี่จะเยอะมากเพราะร้อนมาก โอเคฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์นะก็ไปลองทานดูในเซเว่นน่าจะเริ่มมีขายเยอะแล้วแหละตอนมาแรกๆเนี่ยแทบจะไม่มีเลยโควิดเข้าอีก ตายตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาแล้วก็ลองไปทานดูว่าชอบหรือไม่ชอบก็สะดวกที่ว่าเดินไปซื้อแล้วก็จับไปกินเลยไม่ต้องรอให้เขาชงให้อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีอย่างนะก็ดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นชานมสะดวกซื้อแต่ว่ามันก็มีวันหมดอายุของมันนั่นแหละอย่างว่าเขาก็ต้องทำใหม่ๆตลอดเวลาเพราะชานมถ้ามันไว้นานมันจะเสีย โอเคไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย